ตะเว็นกำลังขึ้นแต่เช้าแต่เสี้ยวเลย 6 โมงเลยพี่น้องนี่ 6 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีๆ สวยๆ งามๆ นะคะ สงสัยสิใส่เหล็กพุ้นละพี่น้อง บัดนี้จั่งสิอยู่ ตะเว็นกำลังขึ้นแต่เช้าแต่เสี้ยวเลย 6 โมงเลยพี่น้องนี่ 6 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีๆ สวยๆ งามๆ นะคะ ก็มาทำลายเนาะค่ะพี่น้อง ทำลายเนาะค่ะเนาะ ออกบ้านก็สิเปิดประตูไว้ประมาณนี้แหละพี่น้อง เปิดประตูไว้ให้อยู่ แต่ว่าบัดนี้ เบิ่ง หาทางเข้าบ่ได้ อันนี้ก็ถือว่าแข็งแล้วพี่น้องนี่ น้องกาเนาะค่ะเนาะ น้องกาหรือว่าหมาบ้านแม่ลำดวนนี่ละพี่น้อง เสีย พุ้นน่ะมีโซ่อันบักใหญ่พี่น้อง โซ่มาคล้องประตูเพื่อว่าสิให้เพิ่นออกไปเนาะค่ะเนาะ ยามเพิ่นสิไปทำธุระของเพิ่นข้างนอก สงสัยสิใส่เหล็กพุ้นละพี่น้อง บัดนี้จั่งสิอยู่ พี่น้องป้องปายจ้า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง มื้อนี้ก็ตะเว็นแดงใจวายขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สงสัยสิใส่เหล็กพุ้นละพี่น้อง บัดนี้จั่งสิอยู่ เพิ่นน้องกาเนาะค่ะเนาะ กันบ่ให้เพิ่นออกไปเที่ยวยามกลางคืนพี่น้อง แต่ว่าก็เปิดบ้านไว้ให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นพี่น้อง ยามมื้อเช้าท้องฟ้าปลอดโปร่ง พุ้นพี่น้อง ยามมื้อเช้าท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตะเว็นกำลังขึ้นแต่เช้าแต่เสี้ยวเลย 6 โมงเลยพี่น้องนี่ 6 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีๆ สวยๆ งามๆ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าแข็งแล้วพี่น้องนี่ น้องกาเนาะค่ะเนาะ น้องกาหรือว่าหมาบ้านแม่ลำดวนนี่ละพี่น้อง เสียงตะเว็นก็กำลังสิส่อง พี่น้อง แม่ลำดวนก็ถ่ายมาให้ชม นกกระยางงอกๆ อยู่พี่น้อง นกไก่นานะพี่น้อง ฟางสานไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ขาดโจงโปงอยู่ มันอยู่เด้พี่น้องนี่มันเป็นลวด เป็น บ่แม่นลวดเนาะค่ะเนาะ เป็นพลาสติก โอ้ย คักอีหลีเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหมาบ้านแม่ลำดวน ฟางนี่น่าจะบ่อยู่ดอกพี่น้อง ลูกเพิ่งเฮ็ดออกบ้าน ก็สิเปิดประตูไว้ประมาณนี้แหละพี่น้อง เปิดประตูไว้ให้อยู่ แต่ว่าบัดนี้ เบิ่ง หาทางเข้าบ่ได้ เพิ่นเอิ้นว่านกไก่นาเนาะค่ะเนาะ ย่างงอกงอกงอกอยู่พี่น้องจ้า มื้อนี้โล่งโล่งพี่น้อง ถนนหนทางเนาะค่ะเนาะ พุ้นพี่น้อง ยามมื้อเช้าท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตะเว็นก็กำลังสิส่อง พุ้นพี่น้อง แม่ลำดวนกระทายมาให้ชม นกกระยางงอกงอกอยู่พี่น้อง นกไก่หน้านะว่านนี่เนาะค่ะเนาะบัดนี้มาขาดหมองนี้พี่น้อง ขาดหมองนี้ขาดไปเบิดพี่น้องนี่ประตูก็สิเปิดไว้ประมาณนี้แล้วพี่น้อง ประตูเปิดไว้อยู่โล่งๆแม่ลำดวนก็ถ่ายมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ สงสัยสิใส่เหล็กพุ่นละพี่น้องบัดนี้จังสิอยู่ พี่น้อง ฟางสารไว้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ขาดโยงโปงอยู่ มันอยู่เด้พี่น้องนี่มันเป็นลวดเป็นบ่แม่นลวดเนาะค่ะเนาะเป็นภาษาเพิ่นเอิ้นว่านกไก่นาเนาะค่ะเนาะ ยางงอกงอกงอกอยู่พี่น้องจ้า มื้อนี้โล่งโล่งพี่น้องถนนหนทางเนาะค่ะเนาะ ไอ้ก็มาทำลายเนาะค่ะพี่น้อง ทำลายเนาะค่ะเนาะ คนพี่น้อง ยามมื้อเช้าท้องฟ้าปลอดโปร่ง เบาฮอดมา มาบ้านแม่ลำดวนซื้อน้องกาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศคือเก่าแล้วพี่น้องโล่งๆแม่ลำดวนก็ถ่ายมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ ติ๊กเป็นอย่างแข็งแข็ง แข็งอยู่พี่น้องนี่เบิ่งดูล่ะเก่งเนาะค่ะเนาะ น้องกาหรือว่าหมานี่แหละพี่น้อง ซื้อ คนพี่น้อง ยามมื้อเช้าท้องฟ้าปลอดโปร่ง อุ้ยคักอีหลีเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหมาบ้านแม่ลำดวน ฟางนี่น่าจะบ่อยู่ดอกพี่น้อง ลูกเพิ่งเฮ็ด คนพี่น้อง ยามมื้อเช้าท้องฟ้าปลอดโปร่งเพิ่นเอิ้นว่านกไก่นาเนาะค่ะเนาะ ยางงอกงอกงอกอยู่พี่น้องจ้า มื้อนี้โล่งโล่งพี่น้องถนนหนทางเนาะค่ะเนาะ บ้าน ฝนตกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดแจ่มดีดีพี่น้อง แดดแจ่มดีคือหยังนี่เบิ่งแน่พี่น้องจ้าบ้าน ฝนตกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดแจ่มดีดีพี่น้อง แดดแจ่มดีคือหยังนี่เบิ่งแน่พี่น้องจ้าบ้าน ฝนตกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดแจ่มดีดีพี่น้อง แดดแจ่มดีคือหยังนี่เบิ่งแน่พี่น้องจ้าซองหลอดหัวไปเบิ่ง ย่างออกมาหน้าบ้านพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเสี่ยวหยังมากันพี่น้องเบิ่งซอยแม่ลำดวนแน่ เบิ่งแน่พุ่นนะ อันนี้ก็ถือว่าแข็งแล้วพี่น้องนี่ น้องกาเนาะค่ะเนาะน้องกาหรือว่าหมาบ้านแม่ลำดวนนี่ละพี่น้อง เสียนสิออกไปเที่ยวไปเล่นยามกลางคืน ออกไปบัดนี้ก็มาเห็ดขาดมุนเบิดพี่น้องมึงแน่พุ่นนะอันนี้เอาฟางสารเนาะค่ะเนาะสิอยู่อีกบ่บุ คนพี่น้อง ยามมื้อเช้าท้องฟ้าปลอดโปร่ง บ่มักเด้พี่น้องออกทางประตูนั่นมาออกทางจังสิพี่น้องเดี๋ยวยังมากันพี่น้องจังสิอยู่ให้เบิ่งแน่พุ่นนะ เอาฟางสารขนาดอันนี้แข็งก็ฟางพี่น้อง กาดขาดอีกแล้วนี่ขาดอีกแล้ว บ่มักเด้พี่น้องออกทางประตูนั่นมาออกทางจังสิพี่น้อง พุ้นพี่น้อง ยามมื้อเช้าท้องฟ้าปลอดโปร่งบ้าน ฝนตกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดแจ่มดีดีพี่น้อง แดดแจ่มดีคือหยังนี่เบิ่งแน่พี่น้องจ้า ออกบ้านก็สิเปิดประตูไว้ประมาณนี้แหละพี่น้อง เปิดประตูไว้ให้อยู่ แต่ว่าบัดนี้ เบิ่ง หาทางเข้าบ่ได้บ้านนี่เนาะค่ะเนาะ บัดนี้มาขาดหม่องนี้พี่น้อง ขาดหม่องนี้ ขาดไปเบิดพี่น้องนี่ ประตูก็สิเปิดไว้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประตูเปิดไว้อยู่ อันนี้ก็ถือว่าแข็งแล้วพี่น้องนี่ น้องกาเนาะค่ะเนาะ น้องกาหรือว่าหมาบ้านแม่ลำดวนนี่ละพี่น้อง ส่องลอดฮั้วไปเบิ่ง ย่างออกมาหน้าบ้านพี่น้อง เบิ่ง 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 สิเอาหยังมากั้นพี่น้อง เบิ่งซอยแม่ลำดวนแน่ เบิ่งแน่พุ้นนะ บ้าน ฝนตกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดแจ่มดีดีพี่น้อง แดดแจ่มดีคือหยังนี่เบิ่งแน่พี่น้องจ้า บ้าน ฝนตกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดแจ่มดีดีพี่น้อง แดดแจ่มดีคือหยังนี่เบิ่งแน่พี่น้องจ้า เพิ่นเอิ้นว่านกไก่นาเนาะค่ะเนาะ ย่างงอกงอกงอกอยู่พี่น้องจ้า มื้อนี้โล่งโล่งพี่น้อง ถนนหนทางเนาะค่ะเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้นแต่เช้าแต่เช้าเลย 6 โมงเลยพี่น้องนี่ 6 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีๆ สวยๆ งามๆ นะคะ เว้าฮอดหมา หมาบ้านแม่ลำดวน ชื่อน้องกาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศคือเก่าแล้วพี่น้อง บ้าน ฝนตกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดแจ่มดีดีพี่น้อง แดดแจ่มดีคือหยังนี่เบิ่งแน่พี่น้องจ้า เว้าฮอดหมา หมาบ้านแม่ลำดวน ชื่อน้องกาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศคือเก่าแล้วพี่น้อง ติกเป็นยางแข็งแข็ง แข็งอยู่พี่น้องนี่เบิ่งดูล่ะ เก่งเนาะค่ะเนาะ น้องกา หรือว่าหมานี่ล่ะพี่น้อง ชื่อ โอ้ย คักอีหลีเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหมาบ้านแม่ลำดวน ฟางนี่น่าจะบ่อยู่ดอกพี่น้อง ลูกเพิ่งเฮ็ดติกเป็นยางแข็งแข็ง แข็งอยู่พี่น้องนี่เบิ่งดูล่ะ เก่งเนาะค่ะเนาะ น้องกา หรือว่าหมานี่ล่ะพี่น้อง ซื้อออกบ้านก็สิเปิดประตูไว้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เปิดประตูไว้ให้อยู่ แต่ว่าบัดนี้ เบิ่ง หาทางเข้าบ่ได้ พี่น้องป้องปายจ้า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง มื้อนี้ก็ตะเว็นแดงใจวายขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ บ่มักเด้พี่น้อง ออกทางประตูนั่น มาออกทางจังซี้พี่น้อง ตะเว็นก็กำลังสิส่อง พุ้นนะพี่น้อง แม่ลำดวนก็ถ่ายมาให้ชม นกกระยางงอกๆ อยู่พี่น้อง นกไก่นานะ คือเพิ่นน้องกาเนาะค่ะเนาะ กันบ่ให้เพิ่นออกไปเที่ยวยามกลางคืนพี่น้อง แต่ว่าก็เปิดบ้านไว้ให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ พุ้นน่ะมีโซ่อันบักใหญ่พี่น้อง โซ่มาคล้องประตูเพื่อว่าสิให้เพิ่นออกไป เนาะค่ะเนาะ ยามเพิ่นสิไปทำธุระของเพิ่นข้าง เพิ่นสิออกไปเที่ยวไปเล่นยามกลางคืน ออกไป บัดนี้ก็มาเฮ็ดขาดมุ่นเบิดพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ อันนี้เอาฟางสานเนาะค่ะเนาะ สิอยู่อีกบ่บุ เอาหยังมากันพี่น้อง จั่งสิอยู่ให้ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ เอาฟางสาน ขนาดอันนี้แข็งกว่าฟางพี่น้อง กาดขาดอีกแล้วนี่ ขาดอีกแล้ว เพิ่นสิออกไปเที่ยวไปเล่นยามกลางคืน ออกไป